ที่มาเมื่อวานนี้ก็ เจ้านี่นะ ก็ ขันแกเป็นไงว่าเวลา มาจับเรานี่ทำไมเรา มันเป็นจึงว่ามันเป็นมีแหงไหมสมเด็จ มันเหมือนกับพ่อใหญ่รองนี่แหละ <laughs> เป็นมีแหง <laughs> เมื่อวานนี้มาพอดีนั่นแหละว่ามานวดให้หน่อยว่า <laughs> มันเป็นมีแหง พอจับนี่มันจะเป็นวูบเข้าไปสมเด็จนะ แกเป็นไม่เหมือนหมูนะ ถ้าเป็นไอ้บ้านเราก็ว่า มันกับไอ้คน ไอ้นั่นน่ะนะคน แบบที่บอกว่าถ้าได้ไอ้เขาเรียกว่าเคารพเคารพก็คือ ที่ไหนก็คือกราบไปหมดเนี่ยตอนนั้นน่ะบ้านเราจะเห็นเลยนะ ไปขายที่ มันอยากขายที่แล้วก็ ว่าจะกลับขึ้นไปที่กำแพงเพชรกับเมียนะเมียก็คนขอนแก่นนี่นะ แต่ว่าเจ้านี้เขาทำบ้านขาย ทำบ้านนี่แหละทำตึกทำอะไรขายนี่แหละ ทำนองนั้นหรือว่าหรือผมเหลืออยู่2 ห้องผมยังไม่ได้ขายเพิ่นว่างั้น <laughs> มาบ้าน มาบนบานศาลกล่าวอีกนะสมเด็จ เนี่ยเขาจะมาเซ็นแล้วหลวงปู่นี่ว่าเขาจะมาเซ็นแล้วนี่ <laughs> เขาจะมาเซ็นแล้วล่ะว่างี้นะ เขามาเซ็นแล้ว แต่ว่าก็อยากให้เร็วๆหน่อยหลวงปู่ นี่ ถ้าได้นี่เรียบร้อยผมมาถวายหลวงปู่100,000เลยนะว่างี้เอานั่งอยู่เฉยๆก็จะได้เงิน100,000 <laughs> พี่แปลกๆก็ เอามีแปลกๆแล้วก็ขำๆนะ เราไม่คิดเรื่องนั้นใช่ไหมล่ะคือพ่อไม่ได้คิดเรื่องบาปอกุศลหรือไม่ได้คิดเรื่องสิ่งเลวๆซ้ำๆกับเรารู้สึกลูกหางเลยคือไม่มีพ่อนี่นะ นั่นแล้วพ่อช่วยเราช่วยด้วยความเมตตาช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆเราไม่มีคำว่าที่ต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้จากใครใดทั้งที่เลยไม่มีนะใจพ่อนี่ไม่เหมือนหมู่นะ เดี๋ยวก็พูดถึงว่าคำว่าสัตว์โลกนี้พูดอย่างนั้นไงโอ้ยมาวันนั้นก็เหมือนกันนั่นมาก็จะขายที่ จะขายที่ได้แล้วก็จะ ได้เงินมาถวายหลวงปู่เพราะว่างั้นนะเนี่ยเราก็เลยระลึกถึงเนี่ยนี่เรื่องนี้แหละทำไมเราจึงพูดทำไมหลวงปู่จึงพูด เนี่ย ฟังเทศหลวงตาเรื่องนี้แหละเรื่องขายที่ <laughs> นี่แหละ เพราะว่าหลวงตาสงเคราะห์โลกก็จะทำพระป่าช่วยชาติใช่ไหมล่ะคนนั้นก็ถวายเป็นล้านคนนี้ก็ถวาย20 ล้าน30 ล้านก็ว่ากันไปนะ ผมไม่ถวายมากก็เป็นแสนเอาไปเจ้านั้นมา กราบหลวงตาดิ <laughs> ฟังเทศไหมพวกเราได้ตังค์ไหมนี่แหละก็จะพูดเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องอื่นหรอกไม่ว่าเขาไม่ว่าเราไม่ว่าพ่อแม่กูก็เจอเหมือนกันนั่นแหละนี่ เดี๋ยวนี้ ผมยังไม่มีเงินผมจะถวาย หลวงตา มากเลย แต่ว่าผมยังไม่มีเงินเดี๋ยวนี้ขอให้ผมขายที่ได้ก่อน อย่างนั้นไปขายให้หมดนะหลวงตาว่าอย่างนี้นะ <laughs> เอาฟังไปนั่นนะ ไปขายให้หมดนะนี่ไอ้พวกนี้ด้วยนะไอ้นั่งอยู่นี่เยอะนี่ไปขายที่ให้หมดนะแล้วเอาเงินมาช่วยกันด้วยนะ <laughs> เหมือนกันนี่นะนั่นหลวงตาได้ก็ยิ้มนะหลวงตาขำเขาฟังเทศกันนั่นนะเขาเอาวิดีโอมานะว่า ผมยังไม่มีเงินผมอยากจะทำบุญกับหลวงตาผมมีที่อยู่หลายที่ ผมจะไปขายที่ ขายได้เมื่อไหร่ผมจะมาทำบุญกับหลวงตา ดีเหมือนกัน <laughs> ว่างั้นหลวงตาว่านะแล้วไอ้พวกนั่งอยู่เยอะๆนี่ก็พากันไปขายที่นะจะได้เงินมาเยอะๆมาช่วยหลวงตาบ้างว่างั้น <laughs> นี่นะมีแปลกๆก็นี่มาเจอกับตัวเองอ๋อเป็นอย่างนี้นะเขาก็ไม่ว่าหรอกแต่โลกนี้นะ เขาก็มีความตั้งใจจริงว่าเขามีเขาคงจะทำบุญของเขานั่นแหละแต่ว่าเราไม่เคยได้ยินไง ที่จะพูดนี่ เราเพิ่งได้ยินนี่ในความในชีวิตเราที่เป็นพระเป็นธรรมะมาอย่างนี้เราเพิ่งได้ยินเพราะว่าเราไม่ต้องการสิ่งนี้ไง นั่น ตั้งแต่วันบวชเลยนี่เราก็เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผลเลย เพื่ออรหันตผลโดยถ่ายเดี๋ยวเรานี่ไม่ได้คิดอย่างนี้ไงแต่มาเจออย่างนี้ก็เลยไปฟังเทศน์หลวงตาก็เอาโอ้ หลวงตาก็เจอพ่อแม่ครูก็เจอก็เจอทุกรูปนั่นแหละถ้าจะพูดถึงนะ เอามันก็ไม่เขาเรียกว่ามันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมลูกนะเพราะเขาก็เจตนาของเขา เราก็ไม่ได้ไปไอ้นั่นเขาไป จะบอกว่าไปขอเขาเราก็มีความบริสุทธิ์ใจไง เนี่ย แล้วเราก็ใช้จ่ายปัจจัยด้วย ความรู้สึกสบาย ไม่ได้ไปนึกไปตึกไปตองว่าจตุปัจจัยส่วนนี้ เราได้มาด้วยการมีเจตนาลามกจกกระเปดเนี่ยเห็นไหมเหรอมาคนละอย่างนะลูกนะ ไม่เหมือนที่ว่าไปเรียกอะไรเขานะ เนี่ยไปเรียกอะไรเขาก็เป็นอีกแบบอย่าง ไปหาเล่ห์เหลี่ยมต่างๆเพื่อไปหาเงินหาทองกับบริษัทนั้นบริษัทนี้เอามาใช้จ่าย อันนี้มันก็เป็นอีกอย่างนะลูกนะ อันนี้เราเป็นคนละแบบนี้ เมื่อเราเข้ามาถวายเข้ามาทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจเราก็ใช้ด้วยความบริสุทธิ์นั่นนี่มันก็เข้ากันปั๊บเลยตอนนั้นนะ คือใช้จ่ายแบบที่ไม่มีข้อกังขา เพราะนี้ ทรัพย์สมบัติเรียกว่า บิณฑบาตหรือทรัพย์สมบัติหรือว่าปัจจัยสี่ ที่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์นั่นปัจจัยสี่ที่มันบริสุทธิ์ผุดผ่องเราก็ใช้แบบบริสุทธิ์ก็ต่างฝ่ายต่างบริสุทธิ์ผู้ให้ก็บริสุทธิ์ผู้ใช้ก็บริสุทธิ์มันก็เรียกบริสุทธิ์ปัจจัยสี่บริสุทธิ์เนี่ย ไม่ต้องไปเรียกอะไรคนนั้นคนนี้ไม่ต้องไปยุ่งเหยิงวุ่นวายไปหาเล่ห์เหลี่ยมต่างๆเพื่อหาเงินหาทองเขานี่ แล้วเวลาเราใช้เราก็ใช้แบบยังไงล่ะสำหรับหลวงปู่นะแบบไม่ความรู้สึก ข้างในเป็นของขวางนั้นนะนี่นะถ้าเป็นหลวงปู่นะแต่คนอื่นเขาคงไม่คิดเหมือนหลวงปู่หรอกนี่เราคิดไม่เหมือนหมู่ ทีนี้คือเราไม่เคยใช้สิ่งนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่เราบรรพชามา เราเพิ่งมาอยู่นี่นะเราเพิ่งมาอยู่ที่ห้วยดินเรานี่นะ พอมีลูกศิษย์ลูกหาก็มาถวายปัจจัยแล้วก็ใช้จ่ายด้วยความบริสุทธิ์ไงเพราะว่าเขาให้ด้วยความบริสุทธิ์นี่เราก็มีความบริสุทธิ์ใจก็ต่างฝ่ายต่างบริสุทธิ์มันก็เลยเป็นใช้จ่ายแบบสบาย เพราะสิ่งนี้เราได้มาด้วยความบริสุทธิ์ไม่ได้ไปเรียกอะไรคนนั้นคนนี้ไม่ได้ไปหาวิธีหรือเล่ห์เหลี่ยมต่างๆเพื่อต้องการจตุปัจจัย กับคนคนนั้นหรือกับบริษัทนั้นนี่มันเป็นความสุขอย่างนั้นนี่เขาเรียกว่าปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผล ที่เขาว่าบิณฑบาตบริสุทธิ์ ก็ใช้คำว่าบิณฑบาตบริสุทธิ์ปัจจัยสี่บริสุทธิ์ก็ใช้คำนี้ลูกนะแล้วมันจะมีความสุขเลย นั่นก็เมื่อ โยมเข้ามาเราก็ฟังฟังแล้วก็พูดหยอกเขาเล่นนี่ ก็เห็นดวงตาเห็นตาหาบัว ญาณสัมปันโนวัดป่าปันตานี่เวลาองค์ท่านสมัยก่อนแล้วเราพูดกับใครใช่ไหมล่ะ มันก็ดู ที่เทศตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นเลยนี่มันไม่เหมือนที่สมัยที่แก่ชราภาพขององค์ท่านนะ แก่ชราภาพมันทั้งเล่นทั้งหัวทั้งพูดหยอกคนนั้นพูดหยอกคนนี้นั่น นี่เพราะความแก่ชราภาพมา นั่นได้ยินองค์ท่านเทศบ่อยครั้งว่าเวลาแก่ชราภาพมาแล้วความเมตตามันมีมากขึ้นมันไม่เหมือนตั้งแต่ก่อนมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะลูกนะในความเมตตามันมากขึ้นมันก็มากขึ้นที่เพราะมันคลองธาตุคลองขันธ์ที่ความบริสุทธิ์มานานนี้องค์หลวงตานั่นน่ะ ใช่ไหมล่ะตั้งแต่ปีเท่าไหร่ล่ะ ตั้งสิ้น กิเลสมาตั้งแต่อายุ30กว่าปีนู่น ตั้งแต่พรรษาที่16หรือไงนี่นะ ก็ลองนับดูดิใช่ไหมล่ะมันก็คลองความบริสุทธิ์มานานคลองความบริสุทธิ์มานานแล้วมันก็ชักฟอกธาตุขันธ์ตลอดชักฟอกธาตุขันธ์ตลอดเนี่ยใช่ขันธ์นี้มันสิ่งเป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นแต่ลูกต้องเข้าใจด้วยนะว่า สิ่งสกปรกโสโครกคือขันธ์นี้แล้วก็ถูกชักฟอกด้วย เขาเรียกว่า ถ้าจะพูดถึงนะเปรียบอุปมาอุปไมยก็มันก็ผงซักฟอก มันกับน้ำที่สะอาด ที่สามารถที่จะทำลายสิ่งสกปรกโสโครกออกไปได้นั่นมันก็ผงซักฟอกก็ชักไปเรื่อยๆชักมันไปเรื่อยผ้าที่มันดำมันก็ค่อยขาวสะอาดไปเรื่อยค่อยขาวสะอาดไปเรื่อยนี่มันหากเป็นอย่างนั้นนะลูกนะมันก็จิตบริสุทธิ์นั่นจิตบริสุทธิ์ก็เปรียบเสมือนน้ำที่สะอาดหรือเป็นเปรียบเสมือนพวกไอ้ ผงซักฟอก เวลาที่อยู่กับขันธ์ ที่ว่าที่อยู่ด้วยกันกับขันธ์นี่คืออันต่างกันต่างจริงต่างอันต่างอยู่แต่เปรียบเสมือนผงซักฟอกแล้วนั่น เปรียบเสมือนสิ่งที่จะทำให้สิ่งสกปรกโสโครกนั้นขาวสะอาดสะอาดแล้วเลยเวลาที่คลองธาตุขันธ์อยู่นานนี่มันก็จึงซักฟอกของมันไปเรื่อยๆซักฟอกของมันไปเรื่อยๆยิ่งนานก็ยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งความเมตตามากนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะก็เหมือนผ้าที่มันดำอยู่นั่นถูกซักฟอกก็เลยมันก็ขาวไปเรื่อยๆขาวไปเรื่อยๆนั่นเพราะสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ขาวสะอาด ลูกต้องเข้าใจด้วยในขันธ์นี้ของมันก็ตามไม่งั้นเวลาที่ร่างกายแตกสลายขันธ์นี้ที่บอกว่าเป็นเพียงแต่ธาตุทั้งสี่แค่นั้นทำไมจึงแปรสภาพใช่ไหมล่ะเป็นแก้วเป็นอันนี้ไปเป็นเพชรนิลจินดาไป นั่น ก็แสดงว่าความบริสุทธิ์นั้นมันชักฟอกมาตลอดชักฟอกมาตลอดที่ ลุงน้องตากี่ปีเลย ตั้งแต่พรรษาที่10กว่าโน่นใช่ไหมล่ะ โอ้จนเนี่ยเรียกว่าอายุ30กว่าปี แล้วจนอายุ เกือบ100ปีนี่97ปีนู่นน่ะ หลวงตาละขันนี่นะถ้าจำไม่ผิดนะ นู่น แล้วมันก็ชักฟอกธาตุขันธ์มาเรื่อยๆมันก็บริสุทธิ์ที่ นี่ผ้าที่มันเคยดำหมายถึงว่าความรู้สึกนึกคิดเนี่ย ที่ว่ามันเหมือนตั้งแต่ก่อนนี่มันเป็นขันของมารมันนี่มันเป็นความรู้สึกนึกคิดที่ต้องไปโน่นต้องไปนี่คือ หลบ ไอ้ลูกศิษย์ลูกหาหลบหมู่หลบคณะเนี่ยมันองค์ท่านเทศไว้นั่น หลบจิตหลบลูกศิษย์ลูกหาหลบหมู่หลบคณะนั่นเพิ่นบอกว่าถ้าเราจะตกนรกคงจะตกลึกกว่าพระเทวทัตนะก็เพราะว่า หลบหลีกหนีหมู่ตลอดตลอดตลอดว่าขโมยหนีหมู่ตลอดว่างั้น มันก็เป็นความจริงอย่างนั้นเพราะว่าความบริสุทธิ์มันยังไม่นานมันซักฟอกยังไม่นานจะพูดถึงนะลูกนะนี่คือพูดขึ้นตามความเป็นจริงนะมันชักฟอกคือมันอยู่ด้วยกันนะแต่มันชักฟอกไม่ยังไม่นานคือผ้ายังไม่ขาวสะอาดคือขันนี้เปรียบเสมือนผ้า พูดอย่างนี้เนี่ย มีสิ่งสกปรกโสโครกติดไว้อยู่ นั่นจิตที่บริสุทธิ์ก็เปรียบเสมือนผงซักฟอกเหมือนน้ำใสสะอาดชะล้างอยู่ตลอดเวลาชะล้างอยู่ตลอดเวลาซักฟอกอยู่ตลอดเวลาไล่ไปตลอดไล่ไปตลอดมันก็นานเข้านานเข้ามันก็ใสสะอาดขึ้นขาวสะอาดขึ้นที่สะอาดสะอ้านขึ้นที่ นี่ถ้าจะพูดถึงหนึ่งอย่างนี้เวลาที่ องค์ท่านละขันธ์ บริขาร ต่างๆธาตุขันธ์ต่างๆที่มันแตกสลายไปนี่ พวกกระดูกพวกขี้เถ้าอังการต่างๆมันจึง กลับกลายเป็นความขาวสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องนั่นแหละนั่น จุดไหนที่ซักฟอกยังไม่สะอาดสะอ้านจุดนั้นก็ไม่ได้แปรสภาพ ยกเว้นพระพุทธเจ้า อันนี้ขณะจิตเดียวครอบไปหมดด้วยพละกำลังมหาศาลของผงซักฟอกใหญ่คือจิตที่บริสุทธิ์ผุดผ่องของสมณโคดมพุทธเจ้าอ้าวผงซักฟอกใหญ่ได้ยังไงก็บอกว่าจิตอรหันต์เป็นจิตอันเดียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่ใช่หรือนั่นพุทธเจ้ายังไงสงสาวกอย่างนั้น และไม่ได้เรียกว่าเป็นหญิงเป็นชายไม่ใช่หรือแล้วนี่จะบอกว่าเป็นกำลังใหญ่กว่ากันได้ยังไงเอ้าก็เป็นกำลังใหญ่ที่พระบารมีสร้างตั้ง30ทัศนั่น ของสงสาวกก็สร้างเพียง10ทัศ กำลังซักฟอกมันมากกว่ากันขอลูกเข้าใจด้วย ในขณะที่จิตที่บริสุทธิ์หรือจิตอรหันต์ที่อยู่ในร่างกายนั้นพลังซักฟอกธาตุขันธ์มันมากมายกว่ากันเป็นอีก3เท่าเนี่ยจะพูดถึงของสงสาวกเท่าเดียว ของพระพุทธเจ้าขึ้นไปอีก2เท่าเรียกว่า3เท่านั่นมันเป็นอย่างนั้น และสงสาวกนี้ ถ้าบางรูปเนี่ย การซักฟอกธาตุขันธ์นี่มันไม่สมบูรณ์บริบูรณ์มันเป็นก็เพียงเป็นเพียงจุดเดียว นอกนั้นก็เป็นกระดูกปกติเป็นขี้เถ้าอังคารปกติแต่ถ้ามันอยู่ด้วยกันชักฟอกมานานมันจึงจะใสสะอาดขาวสะอาดสะอ้าน เหมือนหลวงปู่ผันปาริสโก นั่นท่านก็รู้ ว่าอีก3 วัน ว่าท่านจะหาย แต่ผลสุดท้ายอีก3 วันท่านก็หายจริงก็คือตาย ทีนี้หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดองค์ท่านเทศไว้เนี่ย ตัวนี้มันยังไม่ได้ซักฟอกธาตุขันธ์ ท่านเทศไว้นะก็ยกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อมยังไม่ได้ซักฟอกธาตุขันธ์ เมื่อยังไม่ซักฟอกธาตุขันธ์ มันก็เลยไม่สามารถที่จะแปรสภาพได้ นี่องค์ท่านเทศไว้ก็ยกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อมเราก็เลยไปค้นตำรา ไปค้นตำรา ไปค้นตำราก็เลยบอกอย่างชัดแจ้งว่าการสิ้นกิเลสมานานหนึ่งเพราะการชักฟอกธาตุขันธ์ ตัวนั้น มานานจึงทำให้กระดูก หรือชิ้นส่วนต่างๆหรือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนี่แปรสภาพ นะ แล้วก็อีกหนึ่งเจ้าตัวอธิษฐานไว้ว่า อย่างนี้อย่างนี้ ต้องการที่จะให้คนเข้าใจพระพุทธศาสนา ต้องการที่จะให้คนเข้าใจว่า มรรคผลปฏิบัติยังอยู่อรหันต์ยังอยู่ องค์ท่านอธิษฐานไว้ แล้วก็ตัวที่สามนี่เทวดาอธิษฐาน นี่พูดถึงตำรานะลูกนะเราค้นดูเห็นหลวงตาเทศแล้วเราก็เลยไปหาค้นตำราดูเนี่ย อ๋อตัวที่สามนี่เทวดาอธิษฐาน ถ้าเกิดว่า ครูบาอาจารย์รูปนั้น เป็นสุขวิปัสสโก และไม่ได้ทำบุญคู่กับพวกเทวดามากมายอะไรนัก ผู้นั้นก็ไม่มีคำว่าเทวดาอธิษฐาน นี่ คือเอาความเป็นจริงตอนนี้วัด แต่ความเป็นจริงแล้วการชักพอกธาตุขันธ์มานานตัวนั้นต่างหาก จะส่งผล ในเรื่องบริขารแปรสภาพได้อย่างรวดเร็ว บอกผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกมันต้องชักพอกธาตุขันธ์มันมานานจริงๆมันจึงจะแปรสภาพได้อย่างรวดเร็ว ใสสะอาดสะอ้านเหมือนขององค์หลวงตานี่ใช่ไหมนั่นที่เราเห็นนั่นโหก็ตั้งแต่โน่น30 กว่าปีโน่นนะ ก็จนถึงโน่นจนถึง อายุ 90 กว่าโน่นเกือบร้อยปีโน่นจะไม่ให้เป็นอย่างนั้นได้ยังไง ถ้าเป็นเลยนั่นขององค์ตานั่นนะที่วันเผานี่ก็โอ้ขึ้นมาเลยนั่นก็ปลิว ว่อนออกมาเลยนั่นไป วางจุดนั้นบ้างวางจุดนี้บ้างเพราะว่าองค์ท่านอธิษฐานจิตไว้ก่อนไง นั่น กลัวว่า ผู้ที่เคารพเทิดทูนไม่สามารถที่จะได้ของสิ่งนี้ไว้เคารพกราบไหว้บูชาเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ก็จะเก็บกรรมไปหมดนั่น พออธิษฐานจิต ขอให้ชิ้นส่วน อธิธาตุ ของข้าพเจ้า จงกระจัดกระจายทั่วบริเวณนั่นเห็นไหมนะ เพราะว่าเรื่องพระทันตธาตุนั้นท้าวสักกะเอาไปนานแล้ว เนี่ยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ระยะหลังมาที่องค์ท่านอธิษฐานจิต อย่างนั้นเวลาที่วันเผาก็เลยปลิวไปอย่างนั้น ในช่วงนั้นได้นะได้ฟันนะ ถือมาหลวงปู่เดินผ่านไปพอดีไงแกตัวสั่นเลยนะผู้หญิงเนี่ย ฟันหลวงตาฟันเป็นฟันเลยนะลูกนั้น ฟันขาวสะอาดยังไม่ได้เบลสภาพในขณะนั้นเลยแล้วก็เก็บไว้นะเก็บไว้นะเราก็เลยว่างั้นนะเก็บอันนี้ไปเลยไงเก็บ เขาเรียกว่าเป็นบ้าไปเลยไงเพราะว่าดีใจมากจนเป็นบ้าไปเลยไง เอานำเอาไอ้นั่นเอาฟันพระทันตธาตุของหลวงตาไปอวดคนนั้นอวดคนนี้ไงพอหลวงปู่เดินผ่านไปพอดีไง แล้วก็เราก็เลยบอกเอาเก็บไว้ซะเก็บไว้ซะนั่น เดี๋ยวคนเขาจะแย่งเอานั่นน่ะให้มีสติด้วยเนี่ยเก็บไว้แล้วแกก็เลยมีสติแกก็เลยรีบเก็บไว้นั่นผู้หญิงคนนั้น พอตั้งแต่ที่เผานั่นน่ะช่วงเผาพอช่วงเผาแล้วก็ปลิวเลยนั่นก็ปลิวมาก็ปลิวใส่ตักเลยนะ นี่ก็ความมหัศจรรย์นะลูกนะปลิวใส่ตักเลยก็นั่งภาวนามือประสานกันมันก็ปลิวใส่ตักเลยปลิวใส่ตักก็เข้ามือเลยนะนี่ผู้หญิงคนนี้นะ ไม่ได้ถามชื่อแท้อะไรละ ก็คนมีอายุประมาณสัก40กว่าปีนี่นะ ยังไม่มีอายุมากอะไรมากมายนะ40กว่าปีนี่ แกก็เพ้อไปเลยเนี่ยเหมือนกับเป็นบ้าไปเลยนั่นนี่ก็เดินมาพอดีหลวงปู่ก็เดินไปนั่นนะ ในช่วงที่ได้ไอ้นั่นนะได้พระทันตธาตุหลวงตานั่นนะ โอ้นั่นเห็นไหมก็ความดีใจนั่นอันนี้คือการอธิษฐานจิตขององค์หลวงตานี่เพราะว่าองค์หลวงตานี้เป็นที่เคารพ ศรัทธาและเทิดทูนของพวกกายทิพย์ในหมู่โลกธาตุแสนโกฏิจักรวาลก็ย่อมที่จะทำได้ นี่คือความมหัศจรรย์ของแต่ละรูปแต่ละองค์ อย่างนั้น จุดบางจุดของ ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอรหันต์ จึงไม่ได้แปรสภาพ จึงดำยังอะไรปกติก็เพราะว่าการชักฟอกธาตุขันธ์กำลังไม่มากเหมือนพระตถาคตเจ้านี่ของพระตถาคตเจ้านี่ทุกจุดเลย ทุกจุดไม่มีทั้งอนุปรมาณูนี่คือพร้อมไปหมดเพราะว่ากำลังชักฟอกใช่ว่าผงชักฟอกก็จะนี่ที่บอกว่าแรงจริงๆในทำนองนี้นะจึงทำให้ขันธ์นี้กระดูกนี้เกศานี้ เป็นแปรสภาพปุ๊บปั๊บได้อย่างรวดเร็วไปเลยนี่ของพระพุทธเจ้า เวลาที่ เผาปั๊บเสร็จนี่พับเลยนะลูกนะของพระพุทธเจ้านี่คือทุกชิ้นส่วนเลย เป็นพระธาตุหมดเลยพร้อมกันทั้งหมดเลยคือไม่ได้เป็นเหมือนกับครูบาอาจารย์นะของครูบาอาจารย์นี่5 ปีของหลวงปู่มั่นเนี่ย5 ปีเนี่ย ไม่ได้เป็นเลยนะของหลวงปู่มั่น5 ปี ทั้งที่การชักฟอกธาตุขันธ์มานาน แต่คงได้เป็นเหตุบางสิ่งบางอย่าง นี่ด้วยเหตุนะลูกนะมันต้องมีเหตุบางสิ่งบางอย่างจนถึง5 ปีของหลวงตามาของหลวงปู่มั่นจึงเปสภาพเป็นพระธาตุอยู่ที่โรงแรมนั่นนะนั่นเลยฮือฮากันใหญ่ฮือฮากันใหญ่ อย่างนั้น หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่ถ้าจะพูดถึง เป็นผู้แรก ที่ส่งผลให้ถึง ให้คนรู้จักคำว่าอรหัตผล อย่างนั้นเมื่อเห็นหลวงปู่ล่าเขมประตูวัดปู่เจ้าก็เทศไว้ เมื่อการแปรสภาพ ในอดีตท่าของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ตอนนี้ศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตอยู่ที่ไหน อยู่ยากที่สุดเลยว่างี้นะ นั่นต้องหลบหลบซ่อนซ่อนต้องหลบหลบซ่อนซ่อนก็เพราะว่า ผู้ที่ ได้ยินได้ฟัง คนกรุงเทพนี่เฮอกันเลยว่าเหมือนกับกรุงเทพนี่จะร่างเลยว่างี้นะลูกนะขึ้นมากราบพ่อแม่ครูที่เป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่น อยู่ที่ไหนแหละแต่ว่าศิษย์สายหลวงปู่มั่นอยู่ที่ไหนก็นี่ก็ตามไปตามไปก็โน่นแหละมีใครบ้างล่ะมีหลวงปู่ ฝั้นอาจารโลมีหลวงปู่พันปาเลสโกมีหลวงปู่เทศเทศดังตีหลวงปู่เดียวก็ไล่กันไปมีแต่ก็ตามกันโอ้แทบจะไม่ได้พักได้ผ่อน นี่หลวงปู่ล่าเขมปโตวัดปู่เจ้าก็เทศไว้แม้นองค์ท่านก็เทศเช่นเดียวกัน นี่คือความยิ่งใหญ่ ของอรหัตผลที่ไม่มีใครทราบมาก่อน จนหลวงปู่มั่นได้เปิดเผยขึ้นมาเปิดเผยขึ้นมาเปิดเผยขึ้นมาแต่ทุกวันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดายังไง มันเป็นเรื่องธรรมดา ในความรู้สึก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ วิทยาศาสตร์เนี่ยเขาสามารถที่จะทำได้ นี่เรื่องของเรื่อง มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เขาสามารถที่จะทำได้ เขาก็เลยไม่ได้สนใจสิ่งนี้ก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติอย่างนั้นคนสมัยใหม่เด็กสมัยใหม่ เด็กคนไทยสมัยใหม่ ผู้ที่เป็นชาวพุทธนี่ พอเห็นพวกนี้ เป็นพระธาตุเป็นอะไรจึงไม่มีความสนใจ นี่เรื่องของเรื่องมัน ไม่คิดว่าสิ่งนี้เลิศสิ่งนี้ประเสริฐก็เพราะว่าเขาสามารถทำได้ เทคโนโลยีต่างๆนี่มันก้าวไกลไปมาก และมันก็กินหัวจิตหัวใจของสัตว์โลกนั่น บุญบาป เด็กสมัยใหม่หัวเราะ เนี่ยไม่มีพ่อไม่มีแม่ ไม่สามารถมีใครที่จะสอนเด็กสมัยใหม่ได้ ตัวบทกฎหมาย ก็เหมือนกับที่จะให้เด็กสมัยใหม่นั้นอยู่ได้อย่างสบาย ครูก็ไม่สามารถที่จะดุด่าว่ากล่าวลูกศิษย์ลูกหาได้ ต้องขึ้นศาลลงศาลนู่น นั่นถ้าไปดุด่าว่ากล่าวลูกเขาถ้าไปตบตีลูกเขานี่ไม่เหมือนตั้งแต่ก่อน ของเราตั้งแต่ก่อนก็ดูเอาที่ใช่ไหมล่ะไม้เรียวขาดไปเท่าไหร่ล่ะ ไม้บรรทัดเจ้าๆหักแล้วหักอีกนั่นขูดทุบขูตีลูกศิษย์ลูกหา จนได้ดีได้ดีเนี่ยรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเนี่ยมันเป็นคำโบราณโบราณที่พูดต่อกันมาพูดต่อกันมาแต่ว่าทุกวันนี้ไป ไปตีลูกเขาได้ไหมล่ะไปด่าลูกเขาได้ไหมล่ะ ขึ้นลงขึ้นศาลโน่น นั่นน่ะเด็กมันก็เลยปรับสภาพของมัน มันเป็นเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานไปเลยจิตใจของเด็กทุกวันสมัยใหม่ ไม่มีพ่อไม่มีแม่ ไม่มีที่สูงไม่มีที่ต่ำไม่มีบุญไม่มีบาปก็ดังที่เห็น ทั่วโลกเดี๋ยวนี้นะหรือประเทศไทยเดี๋ยวนี้ นั่นไม่มีบุญแล้วไม่มีบาปแล้วไม่มีที่สูงที่ต่ำไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีครูบาอาจารย์แล้วนั่นเป็นเหมือนสัตว์เดรัจฉาน นับวันที่จะยุ่งเหยิงวุ่นวายต่อไป มันก็ยากนะลูกนะนี่พูดให้ฟังเราไม่ค่อยไปก้าวก่ายหรอก เรื่องของใครเรื่องของมัน แต่พูดถึงว่าความเสื่อมของสัตว์โลกของมนุษย์ที่มันเสื่อมจากคุณงามความดีที่เป็นมนุษย์มันเป็นสัตว์เดรัจฉานหมดแล้ว ไม่มีเลยที่บอกว่าเรื่องบุญเรื่องบาป ขนาดที่เนี่ยนะ ที่ เราเอาเนี่ยเข้าไปนี่นะนี่จะเอาภาพที่มหัศจรรย์ไปที่ เราถ่ายภาพได้ที่ต้นโพต้นนั้นไปเขาหัวเราะเนี่ย เขาแต่งไม่เนียนเขาว่าน่าจะแต่งให้มันเนียนกว่านี้ให้มันงามกว่านี้ เอาความแต่งให้มันดีๆให้มันเนียนกว่านี้อันนี้ผู้แต่งไม่งามเท่าไหร่แต่งไม่เนียนเขาว่าอย่างนี้นะเห็นไหม ในนี้ก็ความคิดของคนสมัยใหม่ของเด็กรุ่นใหม่ ของคนที่มีความรู้แบบใหม่ๆอย่างนั้นเขาจึงไม่ค่อยสนใจเรื่องบุญเรื่องบาป พ่อแม่วงศาคณาญาติก็ไม่ได้เลี้ยงเขานี่ เวลาคลอดลูกปั๊บแม่ก็หนีแล้ว เอาทิ้งไว้กับยายยายก็รักหลานก็ไม่สามารถที่จะดูด่าว่ากล่าวหลานได้ พอโตหน่อยก็ส่งไปเรียนเรียนก็ไปอยู่ในห้องพัก หมู่ เพื่อนตัวนั้นเป็นตัวบอกเป็นตัวสอนกัน พ่อแม่พูดไม่ได้สอนลูกไม่ได้ พอลูกติดหมู่ติดพวก มันก็เลยทำให้สังคมเละตุ้มเป๊ะดังที่ลูกเห็น นั่นที่มันยุ่งเหยิงวุ่นวาย ทุกวันนี้ก็เพราะว่าสิ่งเดียวนี่แหละ สิ่งว่าคนสมัยใหม่ไม่รู้บุญไม่รู้บาปนี่ จะบอกว่าไม่รู้บุญไม่รู้บาปแล้วเขาก็ทำไมเขาจะไปทำบุญอยู่เล่าไปเข้าวัดนั้นวัดนี้เขาไปตามประเพณีของเขา จะทัศนศึกษา ก็ไปวัดนั้นบ้างไปวัดนี้บ้าง ไปทำจิตภาวนาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แต่เป็นอากัปกิริยาในการเล่นละคร แต่ความรู้สึกนึกคิดที่ใจของเขาจริงๆไม่มีนี่หลวงปู่พูดตามความเป็นจริงนะลูกนะไม่มีเลย ถ้ามีเขาจะรู้จักคำว่าพ่อแม่และสิ่งไหนควรไม่ควรเหมือนเราสมัยก่อน อันนี้ก็เราเป็นมาใช่ไหมล่ะเราเป็นเด็กมาก่อนก่อนที่เราจะเป็นผู้ใหญ่ก่อนที่เราจะเป็นคนแก่นี่เราทำไมจะไม่รู้ว่า ความรับผิดชอบหรือว่าการปรับสภาพของร่างกายของจิตของใจมันเป็นยังไง เพราะเราเป็นมาก่อนนี่ นั่นคนดีเราก็เห็น คนไม่ดีเราก็เห็น จิตเราดีเราก็เห็นจิตเราไม่ดีเราก็เห็น นั่นที่โบราณก็บอกว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนนั่นน่ะ มันก็เป็นความจริงจริงๆอ๋อมันเป็นมาแบบนี้แล้วปรับสภาพได้ไหม นี่ยากลำบากนั่น ยากลำบากมากในความเสื่อม พุทธเจ้าจึงพูดถึงความเสื่อมผู้ที่ไม่มีศาสนาจะมีมากขึ้นมากขึ้นนี่คือความเป็นจริงอย่างนั้นนะลูกนะ คนไม่สนใจเรื่องศาสนาอีกแล้ว คำว่าศาสนานี่ก็ทุกศาสนา ถือเฉพาะว่าเป็นกฎระเบียบแห่งประเทศชาติบ้านเมืองนั้นๆแค่นั้นเอง ไม่มีคำว่าถือศาสนาด้วยความเคารพ ด้วยความเชื่อความเลื่อมใส พระพุทธเจ้านี่รู้ ไว้ก่อนตั้งแต่ 2,500 กว่าปีนี่ก็ถ้าจะพูดถึงว่า 5,000 ปีของพุทธศาสนาหรือกี่ปีกี่พันปีของศาสนาอื่น มันก็ค่อยจางไปค่อยจืดจางไปจืดจางไปจืดจางไปผลสุดท้ายก็หมดเชื้อ ลูกลองนึกตึกตองดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นหมายว่าสัตว์เดรัจฉานล้วนๆนั่นไม่มีพ่อไม่มีแม่ ไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีวงศาคณาญาติสมสู่อยู่กันเสื้อผ้าก็ไม่มีแล้วต่อไปในภายภาคหน้าหากเป็นอย่างนี้หลวงปู่ล่าเขมปโตวัดภูเจ้าก็เทศเอาไว้ว่าต่อไปในภายภาคหน้า มนุษย์จะไม่ใส่เสื้อผ้านี่หลวงปู่ล่าเขมปโตวัดภูเจ้าก็เทศไว้ลูกหลานได้ฟังที่ ต่อไปในภายภาคหน้า มนุษย์จะไม่ใส่เสื้อผ้า เดินโทงโทงเหมือนสัตว์เดรัจฉาน เห็นกันก็สมสู่อยู่กัน อยู่จุดไหนก็สมสู่อยู่กันอย่างนั้นเหมือนสัตว์เดรัจฉาน ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีผัวไม่มีเมียก็คือต้องการสมสู่อยู่ก็สมสู่อยู่กันไปเลยทำนองนี้นะ หลวงปู่ล่าเขมประตูวัดปู่เจ้าก็เทศไว้หลวงปู่ฟังตั้งแต่เป็นฆราวาสตอนนั้น ฟังก็สักแต่ว่าฟัง เพราะว่าสติกำลังปัญญาไม่ถึง ก็ฟังเฉยๆเชื่อก็ไม่เชื่อค้านก็ไม่ค้านฟังเฉยๆเพราะ เป็นการฟังเป็นการ ฟังเทศเป็นการเรียน แต่เมื่อเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปตอนนี้นั่นคือถึงลงใจไงลูกเนี่ยอ๋อเป็นความจริงจริงๆอีกไม่นานนะ อีกไม่นานมันจะเป็นเหมือนหลวงปู่ล่าเขมประตูวัดปู่เจ้าก็เทศไว้เดี๋ยวนี้ก็เริ่มแล้วนี่ ไม่มีพ่อไม่มีแม่นะไม่มีผัวไม่มีเมียไม่มีลูกไม่มีไอ้เพื่อนพ้องพี่น้องวงศาคณาญาติแล้วนี่เห็นไหม มันเป็นเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานเลย ลองนึกตึกตองดูนะเหมือนที่หลวงปู่ล่าเขมปโตเทศไว้จริงไหม นั่นเราก็คอยดูลูกนั่นว่าเรายังไม่ตายง่ายหรอกมั้งหรือยังไงอ้าวก็ความตายมันก็จ้องอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ นอนแล้วจะตื่นหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่พูดถึงว่า เราคงไม่ตายง่ายตอนนี้หลวงปู่หมายถึงว่าคงจะได้เห็น พฤติกรรมของสัตว์โลก แต่เราอย่าไปเล่นด้วยกัน เราอย่าไปเล่นละครของเขาไงแล้วก็เป็นผู้ดู เป็นผู้ดูแลพิจารณาไตร่ตรอง นั่นเมื่อช่วงนั้นก็ถ้าจะพูดถึงว่าเราก็คงจะใกล้เข้าลงแล้วมั้งใช่ไหมล่ะอันนั้นแล้วแต่สัตว์โลกที่จะเป็นไปลูกนั่นพูดให้ฟังเพื่อเสริมดีกำลังปัญญาไง หลวงปู่ล่าเทศไว้นี่ตอนแรกนี่ก็เฉย ทุกวันนี้ โอ้เหมือนกับเราลึกเห็นเลยนะลูกนั้นฟังแต่ละกันแต่ละกัน ถ้ามันเป็นไปอย่างนั้นจริง มนุษย์นี่ ที่มีอยู่ในโลกนี้ทั้งหมดเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนสัตว์เดรัจฉานทั้งหมด โดยที่ก่อน สิ้น ของ 5,000 ปี อันนี้ 2,500 กว่าปี ลูกลองนึกถึงตองดูนะ ถ้าไม่ตายก่อนคงจะเห็นแค่นี้ลูกนะขอโมทนาด้วยสาธุสาธุ